สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Air ห้า นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสี Star นะครับ หรือตัวสี Starlight นั่นเองนะครับ เป็นสีออกเงินเงินเทาๆ ขาวๆ รวมๆกัน นั่นแหละครับ โอเค รอบๆเครื่องนะครับ สภาพนี่คือไม่มีรอยเลยนะครับ ยังหารอยไม่เจอนะครับนี่นะฮะ สภาพอย่างกับมือหนึ่งนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะสวยกันแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ เงางามกันแบบนี้เลยนะครับ กล้องเครื่องทุกอย่างนะครับ คมชัดสดใสนะครับ นี่นะครับ โอเค ตัวหน้าจอนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะติดฟิล์มมาให้แล้ว ทัชสกรีนหน้าจอก็ลื่นๆเลยนะครับนี่นะฮะ มาดูภายในตัวเครื่องกันนะครับนี่นะครับเป็น iPad Air รุ่นที่ ห้า นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ หกสิบสี่กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะได้ปกติเลย True Tone ทำงานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ มา test กันที่ระบบเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะ อ่านี่เบาเสียงนะครับ เพิ่มเสียง ได้ปกติทุกฟังก์ชันเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็ มาเช็คกันที่ ตัวกล้องนะครับนี่ฮะลองถ่ายให้ดูนะครับ อ่า นี่กล้องด้านหลังนะครับนี่นะครับ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับนี่นะครับ zoom in zoom out ได้ปกตินะครับนี่นะครับ สักหนึ่งรูปครับชึบถ่ายกันเร็วๆ ภาพก็จะได้กันแบบเร็วๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับ หรือกล้องเซลฟี่นั่นเองนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยชึบ นี่ฮะรูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทำงานในทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับเรียกว่าครบกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นตัวสายชาร์จนะครับ หัวชาร์จนะครับของเขานะครับ แล้วก็จะเป็น ตัว ซีลที่ใส่แต่แรกตอนซื้อมาก็ยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวคู่มือนะครับผมนี่นะฮะ มาดูด้านหลังกล่องกันสักนิดหนึ่งนะครับพี่นะ เป็น iPad Air รุ่นที่ ห้า นะครับ หกสิบสี่จิกตัว Wi-Fi นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับนี่ฮะสี Starlight นะครับ ประมาณนี้เลยครับ ถ้าได้สนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ